สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับแต่วันนี้ผมจะมา เขาเรียกว่าอะไร มานำเสนอนะครับหาดหรือเป็นอีกหนึ่งแนวทางผู้ที่ชอบ ไอ้พักทะเลเนาะมาชอบเที่ยวทะเลตรงนี้จะเขาเรียกว่าหาด EOD ตรงที่ผมถ่ายในเครื่องบินเนี่ยเป็นห้องพักนะครับ เป็นห้องพัก ยาวไปนะ มีห้องพักด้วย และที่สำคัญครับผม เป็นที่กางเต็นท์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ แต่วันธรรมดาก็จะมีมาบ้าง เขาก็จะมีราคาเต็นท์200 300ประมาณนี้มีห้องน้ำมีน้ำบริการมีไฟนะครับเขาจะเดินฟอกเดินไฟกัน ตรงนี้ เที่ยวทะเล ตรงนี้นะฮะแล้วเป็นนี่ก็เป็นร้านอาหาร ที่เป็นทางเข้าเลย แต่ห้องติดต่อห้องพักก็อยู่หลังเครื่องบินใหญ่ครับจะมีลำเดียวครับเป็นที่พัก สังเกตง่ายๆถ้ามาหาด EOD อยู่ในสนามบินอู่ตะเภานี่แหละครับนี่ก็เป็นคลิปต่อ จากรอบที่แล้วที่ผมลงไปเนาะนี่เป็นห้องพัก แต่ราคานี่ผมไม่แน่ใจนะว่าราคาเท่าไหร่ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆไปชมกัน ถ้าเดินไปเนี่ยรู้สึกว่าจะดูนานเนาะ มันจะเซ็งเอาเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ เอารถไปแล้วกัน ครับเราก็มาชมกันต่อ จากหาด EOD ว่าคน พี่ๆนาๆเขาจะมาตั้งเต็นท์ ย้อนแสงแยะ ตั้งเต็นท์กันนะครับ พอเห็นอยู่เนาะ มาตั้งเต็นท์นอนเขาจะมีค่าบริการ200 300แล้วแต่ขนาดเต็นท์มั้งผมว่าแล้วก็จะมี ห้องพักอยู่ข้างบนนี่เขาจะ นานาเขาจะเริ่มมาตั้งเต็นท์แต่ศุกร์กับเสาร์นี่ต้องมาแต่เช้าเลยนะครับ มาจองเผื่อไว้หรือสั่งจองยังไง ผมไม่แน่ใจครับ เพราะผมยังไม่มีรายละเอียด ผมผุด จะมาถ่ายผมก็ออกมาถ่าย มีนานาเอาเรือมาลงด้วยนะ ดูท่าแล้ว เขาก็มาเป็นครอบครัวครับ มาเล่นกางเต็นท์ ติดกับสนามบินเลยนะครับนอนๆอยู่ถ้ามีเสียงเครื่องบินขึ้นลงนี่ไม่ต้องตกใจนะครับ มันอยู่ในเขตสนามบินอู่ตะเภาครับ มาตั้งเต็นท์ครับผู้ที่ชอบเที่ยวทะเลก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับ การตั้งเต็นท์เนาะ แต่ฝั่งเนี้ยผมแทบไม่อยากถ่ายเลย มันจะมีห้องน้ำให้มีไฟให้ มีน้ำครับบริการแล้วก็ มีเขาเรียกว่าการรักษาปลอดภัยทั้งกล้องทั้งคนครับทั้งพี่ๆทหารเขาก็จะดูแลอยู่ตลอด ในการพักของเราในคืนนั้น นะครับ ที่จอดรถ กว้างขวาง ยาว ก็เดินไป มันจะมีทั้งหัวมุมเลยนะครับร้านอาหารอยู่ฝั่งนู้น ไปไกลๆนู่น ก็จะมี เราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับแต่จุดนี้เป็นจุดสุดแล้วมันเขาเรียกว่า ถ้าสุดไปเนี่ยมันจะเป็นปากคลองครับ ปากคลองนี่พี่ๆเขาก็ตั้งเต็นท์กัน เขามีไฟมีอะไรให้นะครับ และก็จะมี เต็นท์ตั้ง ไว้ให้เช่าด้วย ที่สอบถามมาคร่าวๆก็ว่าพันกว่าบาทหลักพันอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ก็ เป็นเต็นท์ของร้านอาหารครับ ร้านอาหารก็อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นสร้างหนังมานั่งกินหรือนั่งตามซุ้มนี่ได้เลยนะครับ เต็นท์ เราก็จะไปดูบรรยากาศข้างล่างกันครับทีนี้ มันจะมียาวยาวเกือบกิโลนะครับที่ให้ตั้งเต็นท์เนี่ย เป็นกิโลนะ ยาวมีที่จอดรถ เยอะครับไม่ต้องห่วง เสาร์อาทิตย์นี่กว้างๆแบบเนี้ย ผมมาถ่ายว่าจะถ่ายให้ดูแหละผมมาไม่ทันผมมาช่วงเย็น มันไม่เห็นทิวทัศน์เขาจอดรถบังหมดที่แคบไปเลยเอาง่ายๆจะเป็นที่แคบไปเลย ไปฝั่งไหนเนี่ย อันนี้ มาเล่นน้ำกันนะครับ ตามตั้งเต็นท์ตั้งอะไร มานั่งเล่นตั้งเต็นท์ดูบรรยากาศนั่งจิบเบาๆ สบายๆครับ ผู้ที่มาพักผ่อน ยาวไปทุกนะ มีคนตกปลาด้วยนะผมว่านะ พี่ๆเขามาตกปลาคนแถวนี้แล้วคนมาเที่ยวก็ไม่รู้ เขามาตกปลาครับ ปลาอะไรกันไม่รู้ เราก็เดินไปเลยครับ หาด EOD ครับผมอยู่ในสนามบินอู่ตะเภา อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีสามารถ แวะมาได้ครับผมผู้ที่ชอบตั้งเต็นท์ เป็นธรรมชาติ มีไฟ น้ำ ให้พร้อมครับ มีการรักษาความปลอดภัยดี มีเขาเรียกว่าอะไรเจ้าหน้าที่นะเนาะควบคุมดูแลอยู่ตลอด แล้วก็ไป เข้ามาพักผ่อน แต่มาต้องมาช่วงเช้าๆนะครับรีบมาจองที่ รีบมาจอง ช่วงวันหยุด เขาก็มาตั้งกันแต่เช้ามาหาที่มาหาทาง ถ้าไปช่วงเย็นวันนั้นผมมา4 โมงผมว่าจะถ่ายรถเต็มเปี้ย มันไม่มีบรรยากาศให้ถ่ายเลย น้ำเสียงน้ำทะเลใส คลื่นไม่แรงครับคลื่น พอดีน่าเล่น ดูมันยาว ยาวเป็นกิโลเลยนะ จะสองได้เลยมั้ง ก็โลหนึ่งอะออกมาโลกว่านิดๆอ๋อ ดูแลพี่ๆทหารครับ เป็นคนมาตกปลา เขาเดินลำบากอยู่เหมือนกันนะเดินในทราย ข้างบนก็จะเป็นที่จอดรถข้างล่างก็เป็นที่เล่น น้ำลงพอดี สวย อยู่ในสนามบินอู่ตะเภา search ได้ครับ พอเข้ามาแล้วเข้ามาทางสนามบินอู่ตะเภา ขี่ตรงเข้ามาเรื่อยๆแล้วมันจะมีป้อมพี่ๆทหารแกจะยืนเฝ้าอยู่ตามจุด ก็สามารถสอบถามได้ครับถ้าใครมาไม่ถูก บรรยากาศยามเย็น มาดูพระอาทิตย์ตก นั่งเล่นชิวๆ ว่าเหมาะมากครับช่วงเย็นๆสำหรับ พี่ๆคอแห้ง ชอบคอแห้งช่วงเย็นๆอย่างเงี้ย โอ้โหสบายโบเลย น้ำใส ไม่ต้องห่วง วันนี้ผมก็ไม่แนะนำเดี๋ยววันหน้าผมจะแนะนำชายหาด แถวๆไม่ว่าจะเป็นบ้านฉางอำเภอสัตหีบนะครับ ที่สวยๆ แต่ที่กางเต็นท์ได้ก็มีที่นี่แหละมั้ง ที่ผมรู้หาด EOD ในสนามบินอู่ตะเภาอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีครับหรือว่าเป็นค่ายทหารนะกองบินที่เขาเรียกกัน เป็นอยู่ในค่ายทหารเขามาตั้งเต็นท์กัน เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมวันหน้าผมจะมาแนะนำหาดต่างๆที่อยู่ใกล้ๆ หรือว่าเป็นหาดที่ปิ้งย่างได้ไม่ต้องปิ้งมาจากข้างนอกปิ้งตั้งเตาตรงนี้ก็ตั้งเตาได้นะครับ ตั้งเต็นท์ก็ตั้งได้อยู่แล้วนี่หว่า โอเคครับผมวันนี้สวัสดีครับ